ดีดีพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับประเพณีบุญพาข้าวลิงนะคะของชาวอำเภอโกสุมพิสัยนั่นเองนะคะคือจุดเด่นของประเพณีนี้นะคะอยู่ที่ไหนตามไปหาคำตอบกันค่ะ คุณผู้ชมคะเน้นย้ำอีกครั้งนะคะนี่เลยนะคะพามาเที่ยววนอุทยานโกสัมพีนะคะสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติของจังหวัดมหาสารคามแต่ว่าพิกัดอยู่ที่อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามนะคะตรงนี้เนี่ยเป็นที่อยู่อาศัยของลิงแสม ลิงขนสีทองที่มีแห่งเดียวในประเทศไทยแล้วก็ชมประเพณีบุญพาข้าวลิงกันนะคะประจำปีนี้ค่ะที่หนึ่งปีเนี่ยเขาจะจัดประเพณีบุญพาข้าวลิงหนึ่งครั้งเท่านั้นนะแล้วก็ภายในงานนะคะก็มีนายธัญวัฒน์ชาญพินิจรองผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามเป็นประธานในพิธีแล้วก็มีข้าราชการพ่อค้าประชาชนชาวอำเภอโกสุมพิสัยมาร่วมงานกันอย่างคับคั่งนั่นเองค่ะ และก็มาถึงเวลาที่เจ้าจ๋อรอคอยกันแล้วเพราะว่าเจ้าหน้าที่นะคะได้นำอาหารที่มีทั้งข้าวเกรียบผักผลไม้นะคะที่ลิงชื่นชอบนะคะอย่างเช่นกล้วยน้ำว้าแตงโมข้าวโพดถั่วแตงกวาฟักทองฝรั่งนี้นะคะจัดเรียงมาในกระเช้าใบใหญ่ๆแล้วก็ถาดเล็กๆเสิร์ฟให้กับลิงนี่กำลังกินกันอย่างอร็ดอร่อยแล้วนะคะมีหลากหลายชนิดเลยผลไม้นะคะลิงชื่นชอบทั้งนั้น สำหรับงานประเพณีบุญพาข้าวลิงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จัดขึ้นเป็นปีที่ สามสิบสอง นะคะเพื่อเป็นการอนุรักษ์ประเพณีของอำเภอโกสุมพิสัยในการเลี้ยงลิงนั่นค่ะแบบประเพณีท้องถิ่นอีสานรวมทั้งยังอนุรักษ์ลิงแสมขนสีทอง ให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะคะแล้วก็เป็นการหาทุนค่าอาหารให้แก่ลิงแสมได้มีกินตลอดทั้งปีด้วยละค่ะ ส่วนประวัติความเป็นมานะคะของวนอุทยานโกสัมพีคือชาวบ้านเนี่ยเรียกกันว่าทุ่งลิงหรือว่าบุ่งลิงค่ะเพราะอะไรคุณผู้ชมเพราะว่าตรงนี้เนี่ยมีหนองน้ำขนาดใหญ่นะคะแล้วก็ฝูงลิงแสมเนี่ยอาศัยอยู่เป็นจำนวนมากเกือบพันตัวบนเนื้อที่รวมหนึ่งร้อยยี่สิบห้าไร่สถานที่แห่งนี้นะคะยังเป็นที่อยู่อาศัยของฝูงลิงแสมขนสีเทาแล้วก็ขนสีทองที่มีอยู่จำนวนมากที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แล้วก็แห่งเดียวในประเทศไทยที่มีลิงแสมขนสีทองค่ะถือเป็นเอกลักษณ์อันสำคัญของวนอุทยานโกสัมพีแห่งนี้โดยลิงที่นี่นะคะคุณผู้ชมเขาบอกว่ามีลักษณะนิสัยที่ ค่อนข้างเชื่องนะคะแล้วก็ไม่ก้าวร้าวแล้วก็ไม่ค่อยดุร้ายด้วยนะคะนี่ก็เป็นมนต์เสน่ห์นะคะของประเพณีบุญพาข้าวลิงของชาวอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามเด้อ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะคุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก นะคะเพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ